สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องใจเย็นๆใจร่มๆทำอะไรต้องมีสตินะครับอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขับรถขับรา นะครับหลายคนอาจจะมีความใจร้อนนะฮะรีบไปก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับใครปาดหน้าปาดหลังก็ปล่อยเขาไปนะฮะทำใจเย็นๆทำใจร่มๆสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านมีโอกาสที่จะอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือไม่บอกว่ามีโอกาสแต่ไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้นเน้นนะฮะว่าไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้นแต่สิ่งที่เด่นชัดกลับกลายเป็นว่าซ่อมรถซ่อมบ้านอ่าซ่อมรถซ่อมบ้านเสียเงินเสียทองกับรถกับบ้านหลายๆคนต้องบอกงี้นิดนึงนะครับว่าเฮ้ย ถ้าซ่อมตามอายุงานของมันก็แล้วไป นะฮะเช่นถึงเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับบ้านสีโทรมแล้วก็ทาสีใหม่ผ้าม่านโทรมแล้วก็เปลี่ยนผ้าม่านใหม่นะครับก๊อกน้ำเสียก็เปลี่ยนก๊อกน้ำอ่านี่ถือว่าตามอายุงานของมันแต่หลายๆคนอาจจะมีกลิ่นไอนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของรถนะครับก็เน้นแล้วว่าขับรถขับราให้ระมัดระวังนะครับอย่าไปยุ่งกับใครที่เขา อ่านิสัยไม่ดีนะครับฉะนั้นชาวราศีธนูก็อาจจะเป็นห่วงในตรงส่วนนี้ นะแล้วถามบอกว่าในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีธนูนะครับก็ต้องบอกว่า ยังคาดหวังอะไรไม่ได้ครับยังคาดหวังอะไรไม่ได้ฉะนั้นนะครับชาวราศีธนูเนี่ยในเรื่องเงินเรื่องทองอดทนอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวคุณจะมีข่าวดี นะฮะแล้วดีมากขนาดไหนดีมากในรอบสิบสองปีเลยเน้นนะฮะว่าดีมากในรอบสิบสองปีเลยฉะนั้นใจเย็นๆใจร่มๆนะครับกับในเรื่องเงินเรื่องทอง ใครที่มีเงินอยู่ก็อาจจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้โดยเฉพาะยุคสมัยนี้นะฮะหมูแพงนะครับไข่แพงไก่ก็แพงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแพงไปหมดก็ต้องทำให้ชาวราศีธนูนะครับก็ต้องบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองนะครับไม่ลงตัวฉะนั้นก็ฝากเตือน ส่วนในเรื่องของการงานล่ะในเรื่องของการงานนอกจากความใจร้อนและซ้อมไม่กลัวอะไรนะ นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ากลิ่นไอมันจะอยู่แค่ในช่วงต้นเดือนนิดหน่อย นะครับต้นเดือนนิดหน่อยนะครับแล้วถามว่าให้เรื่องของการงานเนี่ยจะเครียดไหมกุ้มไหมกังวลไหมวุ่นวายไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเดือนกุมภาน่าจะเป็นเดือนหนึ่งที่ทำให้ ไมเกรนขึ้นเลยนะนะครับฉะนั้นชาวราศีธนูนะครับทำงานอะไรก็ช่างนะครับก็ต้องบริหารสภาพจิตใจของเราเนาะนะครับเชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแบกไว้เต็มสองบ่าในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับทั้งโควิดทั้งของแพงนะครับ สมัยก่อนนะฮะเงินร้อยบาทซื้อข้าวได้สองจานทุกวันนี้เงินร้อยบาทซื้อข้าวได้จานเดียวครับนะฮะแล้วก็น้ำอัดลมได้อีกขวดหนึ่ง เหลือเงินทอนนิดหน่อยนะฮะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะฮะว่าเรื่องเงินเรื่องทองใจเย็นใจร่มๆแล้วบริหารจัดการดีๆมีอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปจัดอ่าอย่าไปจับอย่าไปจ่ายนะฮะอย่าไปใช้อย่าไปสอย ไม่นั้นนะครับก็อาจจะเป็นความวุ่นความวายนะครับแล้วก็ ในเดือนมีนาที่จะถึงนี้น่าจะมีทิศทางของการจับจ่ายที่รุนแรงขึ้นฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าให้ชาวราศีธนูเนี่ย เรื่องเงินเรื่องทองนะฮะมันมีแต่จะตึงมือไปข้างหน้าในช่วงเดือนสองเดือนนี้ฉะนั้นอดทนนิดนึงฮะอดอดทนนิดนึงพอไปดูในตรงส่วนของเรื่องของความรักนะครับชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่ามันมีกลิ่นไอของความทุกข์โศกอยู่ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับและความไม่เข้าอกเข้าใจหรือความห่างเหินห่างไกลบางคนนะฮะอาจจะไม่ได้มีอะไรกันนะฮะแต่อยู่กันคนละมุม นะฮะได้โทรศัพท์คนละเครื่องจบข่าวฮะไม่คุยกันก็มีฉะนั้นชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของความรักความใคร่ก็อาจจะคุยกันน้อยหน่อยปฏิสัมพันธ์กันน้อยหน่อยมีเวลาให้กันน้อยหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแค่นั้นแต่หลายๆคนนะฮะก็อาจจะถึงขั้นเลิกล้างกันไปเลยไหมก็บอกว่ามีโอกาสมากนะครับสำหรับชาวราศีธนูฉะนั้นก็ทำใจเย็นๆใจร่มๆนะครับให้มันผ่านเดือนสองเดือนนี้ไปก่อนนะครับทิศทางในเรื่องของชีวิตของชาวราศีธนูนั้นจะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของโชคลาภนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณงามๆนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่ตลอดปีหกสี่ที่ผ่านมานั้นให้การสนับสนุนนะฮะทั้งทางแฟนเพจ และทาง YouTube โดยเฉพาะทาง YouTube นะฮะเพื่อนๆบ่นมาจังนะฮะว่าไม่เห็นคลิปซ้อเลยทำไมซ้อไม่ปล่อยคลิปทุกเดือนปล่อยนะฮะปล่อยทุกเดือนกดกระดิ่งเตือนไว้นิดนึงนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของซ้ออ่ะไปดูในเรื่องของโชคลาภนะครับซ้ออาจจะเน้นในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์มากกว่านะครับดวงดาวนั้นมีกลิ่นไอที่ดูน่ารักน่าลุ้นแล้วเอาจากไหน เอาเลขตัวเองเลยครับ ชาวราศีธนูเอาเลขตัวเองเลยครับแล้วก็เอาในเรื่องของทะเบียนรถทะเบียนบ้าน ขอให้โชคดี